ที่วิดีโอเรื่อง Introvert และ Extrovert เราเห็นแล้วว่า Introvert รู้สึกและเข้าใจโลกตามภาพภายในจิตใจ และ Extrovert จะไปตามวัตถุโดยตรง ในวิดีโอของวันนี้เราจะดูว่าเรื่องนั้นมีฟอร์มอย่างไรที่ฟังก์ชันความคิดและความรู้สึก Introvert กับฟังก์ชันความคิดทำตัวแบบไหน เราจะเห็นคนแบบนี้อ่านหนังสือหาข้อมูล เรื่องปรัชญา ศาสนา หรือความลี้ลับใดๆ เพื่อเข้าใจโลกภายใน บ่อยครั้งเขาอธิบายความคิดของตัวเองไม่ได้ แล้วก็สรุปว่าการสนทนากับคนอื่นๆไม่มีประโยชน์ เพราะคุยแต่เรื่องเพียวเพลินน่าเบื่อ ตัวอย่างเช่น นักเรียนที่พูดน้อย ทำตัวแปลกๆ และชอบอ่านหนังสือหรือดูหนังเรื่องพิเศษที่เขาใช้เป็นต้นแบบของเขา เขาอาจจะพูดน้อย แต่บางเรื่องที่เขาสนใจ เขามีความคิดเห็นที่น่าสนใจมาก คติน้ำนิ่งไหลลึกพรรณนา introvert แบบนี้อย่างดี คนส่วนใหญ่ไม่เคยชินกับ introvert ประเภทความคิด พวกเขาไม่เห็นค่าของการกระทำและคำพูดของ introvert นี้ แต่เพื่อนสนิทชินกับคนที่มีทัศนคติแบบนี้ เพื่อนสนิทอยู่ด้วยในระยะยาว และมีโอกาสที่จะเห็นค่าของการกระทำและคำพูดที่เข้าใจยากของ introvert ประเภทนี้ คนที่มีทัศนคติแบบ introverted thinking จะให้ความสำคัญที่การพัฒนาและการนำเสนอของไอเดียที่มาจากภายใน ข้อเท็จจริงภายนอกไม่ใช่จุดมุ่งหมายและต้นกำเนิดของความคิดนี้ ความคิดเริ่มต้นที่จุดที่ลึกที่สุดของจิตใจ และนำไปสู่จุดนั้นอีกก่อนจะเข้าถึงวัตถุภายนอก จุดมุ่งหมายของ introverted thinking คือการสร้างไอเดียแบบสว่างสว่างตามรูปทะเมินของจิตใต้สำนึก ถ้าเป็นไปได้ เขาใช้ข้อเท็จจริงเพื่อบรรลุเป้าหมายนั้น รูปทะเมินหรือภาพมืดที่จิตใจไม่ความว่าอะไร มันคือหลักการของมนุษยชาติ สิ่งที่ปรากฏตัวในทุกๆช่วงเวลา เหมือนฮีโร่ที่เสียสละเพื่อคนอื่น หรือความคิดที่ว่ากลุ่มใดกลุ่มหนึ่งกำลังจะยึดอำนาจ และส่งผลเลวร้ายต่อเรา Introverted thinker มีโอกาสที่จะเชื่อมภาพมืดนั้นกับความจริงบ้าง แต่เขาติดกับทฤษฎีแบบกบฏได้ด้วย Introverted thinking มีโอกาสที่จะบีบข้อเท็จจริงตามความต้องการของรูปอัตนัย ในกรณีสุดขีดทัศนคติแบบนี้จะดูเหมือนเขาแยกออกจากโลกความเป็นจริงและสิ่งแวดล้อมมากเกินไป คนที่มีทัศนคติแบบ introverted feeling สนใจความรู้สึกแบบนามธรรมมากกว่าสิ่งที่เป็นวัตถุ จุดหมายของเขาคือ ให้ความรู้สึกลึกซึ้งที่มาจากภายในเป็นความจริง วัตถุต้องอยู่ในสังกัดของความรู้สึกนั้น ส่วนมากคนที่มีทัศนคติแบบ introverted feeling เป็นผู้หญิง พวกเขาจะเงียบและเข้าใจยาก พวกเขามักจะมีอารมณ์เศร้าโศก ผู้หญิงแบบนี้ชอบอยู่อย่างกลมกลืนกับสิ่งแวดล้อม พวกเขาจะไม่ยุ่งกับอะไร และไม่พยายามมีอิทธิพล หรือเปลี่ยนคนและวัตถุ ในกลุ่มเพื่อน พวกเขาจะดูเป็นคนขี้อาย และพวกเขาไม่สนการตัดสินใจร่วมกับกลุ่ม พวกเขาจะทำตัวแบบกลางๆและตามน้ำ ในสถานการณ์ที่ดูเหมือนว่า วัตถุหรือบุคคลส่งผลกระทบกับเธอมากเกินไป เธอจะเลือกที่จะออกมาหรือแสดงท่าทีในแง่ลบ พวกเขาทำแบบนี้เพื่อไม่ให้สิ่งภายนอกรบกวนความรู้สึกภายใน อย่างเช่นที่สถานการณ์ที่เพื่อนแสดงความรู้สึกต่อหน้าพวกเขา บุคคลทัศนคติแบบ introverted feeling มักจะตอบสนองด้วยความเย็นชา หรือทำตัวแปลกๆ อีกอย่างหนึ่งคู่รักแสดงความรักต่อเธอ มันยากสำหรับเธอที่จะตอบสนองต่อสิ่งนั้น พวกเธอจะชอบผลักความรักออกไปด้วยเหตุผลที่ไม่สามารถอธิบายได้ เราเข้าใจคนแบบนี้ยาก เพราะเขาชอบพูดน้อย และมีความรู้สึกลึกๆ ความรู้สึกของเขามาจากจิตใต้สำนึก ซึ่งส่งผลต่อจิตใจอย่างมืดมัว เขาจึงอธิบายกระบวนการแบบนั้นยากๆ ในระดับผิวเผินเราอาจจะคิดว่าคนที่มีทัศนคติแบบ introverted feeling ไม่มีความรู้สึกเลย แต่มันไม่ใช่ เพราะเขาจะพัฒนาความรู้สึกในระดับลึกซึ้ง การพัฒนานี้จะแสดงออกได้หลายแบบ เช่น นับถือศาสนาลี้ลับ หรือฝึกศิลปะคนเดียว ถ้าจิตใจของคนที่มีทัศนคติแบบ introverted feeling ไม่สมดุล เขามีโอกาสที่จะทำตามความคิดชั่ว ซึ่งมาจากจิตใต้สำนึก เขาจะชอบเห็นภาพที่เป็นความคิดและเจตคติของตัวเองบนตัวคนอื่น ดังนั้นเขาจะสร้างศัตรูมากเกินไป และสร้างความขัดแย้งกับพวกเขา ผมหวังว่าวิดีโอของวันนี้ทำให้คุณผู้ฟังเข้าใจทัศนคติของ Introvert ที่ชอบทำตามความคิดและความรู้สึกมากขึ้น ขอบคุณที่รับชมวิดีโอของความลับจากอีกโลก